พี่ก็
หนูเป็นคนที่ชอบ I love
พี่ก็
หนูเป็นคนที่ชอบอบ อ้อมแขนของแฟนมาก
ได้
พี่จะว่าหนูไหมถ้าถ้าพี่จะพูดว่า ถ้าพี่จะพูดว่าพี่รักหนูไหมแค่นี้พี่
พี่พี่พี่พูดได้ถ้าพี่ไม่รำคาญ
พูด พี่พูดซิว่าพี่พี่รักหนูไหมแค่นั้นแหละพี่พูดออกมาให้ทุกคนเขารู้เขาได้ยินกันว่ารักนะรักหนูนะรักทั่วโลกรักทั่วจักรวาลโลกเนี่ยพี่ก็พูด
เออรักว่ะ
พูดดีๆพูดดีๆ
ก็พูดดีแล้วไง
อย่าทำเหมือนไม่พอใจถ้าหากว่าอยากให้หนูเป็นแฟน ชีวิตหนูนาที่นี่ที่นี่ความรักหนูได้นับครั้งได้เลย เพราะว่าหนูเป็นคนเลือกจริงๆนะชีวิตถ้าถ้าพี่ถ้าพี่จะรักหนูเนี่ย
มึงสองคนเหมือนงูเห่ากับพังพร
พี่ก็บอกไปพี่ก็บอกทุกคนไปว่า ว่ายังไงว่าแบบว่ารักโลกรักหนูนะรักเท่าโลกนะรักเท่าจักรวาลโลกนี้นะรักชั่วชั่วกาลนานเทินแบบเนี้ย
ประการนานเทินแล้วก็ขวดน้ำรับพร
ตบซะดีไหมตบไหม
อะไรเนี่ย
พี่พูดดีๆพูดกับหนูพูดดีๆ
พูดแล้วไง
เห็นไหมพี่ก็ไม่
ไม่อะไร
เลิก
เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิมึงก็ง้อมันหน่อยดิ
เลิกก็เลิก
เอา
พี่เลิกเลย
นี่พี่หนูจะพูดให้ฟังนะเวลาที่ เวลาที่อย่างเงี้ยเราเราก็เรารักกันเนี่ยให้คนอื่นเขารู้ให้คนอื่นเขาเห็นเนี่ยพี่ก็พูดไปว่าพี่รักหนูตรงไหนพูดยาวๆพูดสาธยายให้เขาฟังแบบเนี้ยพูดให้เขาฟังไป
เออเดี๋ยวพี่พูดเดี๋ยว
ฟังแบบนี้ฟังไปเลยอ่ะฟังให้มัน
เออเดี๋ยวพี่พูดเอง
นี่เขามาปั้มชิงแชมป์อะไรเนี่ย
ให้มัน
มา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 เออพี่รักเท่าฟ้านะ
อีอีฟ้าคือใคร อีฟ้ามันคือใคร มีคนอื่นแล้วไม่ต้องมารักหนู หนูไม่อยากเป็นสองรองใคร
เปรียบเทียบเฉยๆว่ารักเท่าฟ้าเนี่ยรักแบบว่าเกินประมาณน่ะ เป็นไรเนี่ย เลิกไหม
พี่นี่คือถ้าเราจะเลิกกันเนี่ยเราก็ พี่ก็ต้องพี่ก็ต้องรักหนูมากเกินไป
ก็มาสิ
ทีเนี้ย
เออ
ชีวิตหนูเนี่ยนะหนูก็ให้ได้นะ ถ้าจะรัก ถ้าแบบว่ารัก
โอ้ยจิบหายเอาน้ำสาดโอ้ย
รักไปแล้ว
มึงมากัดมาต่อยอะไรกันเนี่ย
มันเริ่มก่อนนะฮะ
โอ้ยมึงนี่ขี้ฟ้อง
เขาทำหนูทำไมอ่ะ
เร็วๆเล่นเร็วๆเข้าเยี่ยวกูมดขึ้นแล้ว
เธอ นี่แล้วเขาจะ
ไปหาหมอบ้าง
ไปไปห่างๆไป ไปไปอยู่ตรงนู้นไป แล้วเธอเสียใจมากพี่พี่นี่ถ้าเรามาด้วยกันเราก็ต้องกลับด้วยกันแหละ
เออแล้วกลับด้วยกัน
ความรักอีกนะ แล้วเธอก็ อือหือไม่ น่ารำคาญว่ะ รักจังเลย
เคยเห็นพี่กระทืบกระทืบคนยัง
เอาเถอะ
เคยเห็นป่ะกระทืบคน พี่เคยทำ
อยากเห็นน่ะ
อยากเห็นไง
อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวกระทืบคนแถวนี้ให้ดู
<laughs>
อย่ามามากนะ
หนูสับพี่อย่างเงี้ย
อะไร
หนูสับอย่างเงี้ยพี่สลบ
โอ้โห
ตรงเนี้ย
สับนี่หักแล้วมึงจะสับได้ไง
อ่ะโบ๊ะ
สับ
นี่จับจับ
หัก
ไม่ได้พี่ไม่ทัน
ทำไม ทำไม
อันนี้หนูยังอยู่
อ๋อ
หนูก็งอปั๊บปิ๊งปั๊บหนูหมุนเลยหนูหมุนเลยหมุนปั๊บหนูสอกปึ้ง
ปึ๊กแล้วนี่ได้เลยนี่หักคอ
มันเมื่อยวะชาติเนี่ย เมื่อย
เออ
ต่อยกันไม่เมื่อยด้วย
ไม่รู้หรอกพี่ศิลปะการต่อสู้
มันเมื่อย
สู้ยุนซู
ไม่ต้องหัวเราะอ่ะ
ตลก
ผมไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องตลก
เพราะว่าขายสวยไม่ได้ไง
ใครสวยไม่ได้นะคะจริงๆแล้วชีวิตคนอ่ะมันก็ต้องมีความสวย ทุกคนรู้ทุกคนรู้ใครว่าหนูสวยมั่งตบมือเลย
ไม่มี จริงเชื่อได้ไหมเนี่ย
มึงผสมอะไรให้คนดูกินในอีดง
กูพูดนี่กูคายตะขาบให้หมดแล้ว
นี่ทำทำมาสองรอบได้ได้แค่นี้
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ทำไม
ไป
ไม่ต้องมา
ไปที่ชอบที่ชอบ
ไม่ต้องมาหัวเราะไม่ต้อง
ตลก
แบบนี้ไม่ต้องมา
ดูดู
แบบนี้ไม่ต้องหัวเราะค่ะ
ไปไหนไป
ไม่ต้องหรอกค่ะไม่ต้องหัวเราะค่ะเพราะไม่ใช่เรื่องตลกอะไรเนาะไปเลย
ฉันดีใจนะ ที่ไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
โอ้ยไม่ต้องหัวเราะกันไม่ไม่ไรค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
นี่ ฉันจะบอกนะ ฉันดีใจที่
แล้วเธอก็จะเธอก็จะขจันหาฉันก็เพราะว่าฉัน
ไม่ต้องไปแต่งงานกับ ตัวอะไรก็ไม่รู้
ฉันก็สวยมากนะจริงๆแล้วโอ๊ยหน้าอะไรอะไร
หน้าก็ลาย
อีดง
แล้วใคร
เอ่ย
อีดง มึงดูดกัญชาไงฮะ แม่งกูลงขึ้นแล้ว คึกจริงๆอีเวน คึกซะเพื่อนกูหงอยไปเลยเนี่ย ไงละมึงกระทอมหมดฤทธิ์ไงฮะ
อันนั้นร้านอะไรอ่ะ นะ
ไหน
น่าจะอร่อยนะที่คนนั่งกันน่ะ
ใช่
น่าจะกินกันหลายถ้วยเห็นกินมาตั้งแต่ออกแขกยังไม่ลุกเลยนะ
เขาเหมาโต๊ะเขาเหมาโต๊ะ
เรา
เออ
เดี๋ยวไปกินมั่ง
เหมาไปแล้ว
เนื้อคู่